มีเบิร์ดไหมอ่ามีเบิร์ดนี่ นี่นะที่จะสอนวิธีปาระเบิดนะเวลาเวลาอันดับแรกคือเราต้องหาจุดศัตรูก่อนพอเราเจอจุดศัตรูแล้วสมมติเขาอยู่หลังหลังหลังตู้นู้นแต่นี้ไม่มีนะเรากดปุ่มปานะครับ พอกดปุ่มปาเสร็จวิ่งออกไปปาปั๊บอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย นี่เห็นปะเอ้ามีเฉย นี่กูแค่สาธิตนะ กำเนตปั๊บ พอเรารู้จุดเขาวิ่งใส่เราปาทิ้งเลยเราปาทิ้งเลยปุ้ม เต็มตีนนะเห็นไหม ไม่มีเฉยมีได้ไงวะ มีเฉยฮาคีแรงเออฮาคีสังเกตแล้วสรุปมีเหรอเออมันไม่มีเสียงผมไม่ได้ยินเสียงมันนะแต่แม่งมี <laughs> อะไรวะ จะหลุดเคยเบื่อตัวเองที่เล่นเก่งไหมครับเบื่อครับบางทีก็เบื่อครับแบบแล้วคนดูในแรงอะไม่ใช่คนดูในแรงคนผู้เล่นแรงปกติทั่วไปอะเวลาที่เขาเจอผมอะแล้วแบบเจอบ่อยๆโดนผมซัดบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะมีกำลังใจในการเล่นต่อหรือเปล่าวะ บางทีผมก็แบบท้อแทนผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยผู้เล่นใหม่ กดมาเล่นเพิ่งเล่นแรงแบบขึ้นเอทมาก็แบบดันมาเจอผมในซีซั่นแรกที่เขาได้เล่นเลยเงี้ยเขาแบบเฮ้ยผมโปรหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยผมแม่งเก่งเกินไปว่ะผมอาจจะแบบใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือเปล่าผู้เล่นใหม่เขาก็หมดไฟกันทีเนี้ยมันก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เนี่ยผมก็เซ็งตัวเองเหมือนกันนะ บางทีที่เกิดมาเล่นเก่งมีพรสวรรค์ทางทางข้าง <laughs> เอาไป มีพรสวรรค์ทางด้านการเล่นเกมแบบเนี้ย ผมก็ลำบากใจเหมือนกัน นะ อยากเห็นเอาแฟนมานั่งโชว์ใน stream เหมือนช่องอื่นๆที่รัก ที่รักมาหาเขาหน่อยเร็ว คนดูอยากเห็นนะที่รักมานี่เร็ว ที่รักครับมาหาเขาหน่อยเร็ว อ้าวที่รักมาแล้วเหรอมานี่มานี่โชว์หน้าคนดูหน่อยเห็นไหมเห็นแฟนผมไหม เห็นไหมเห็นแฟนผมไหมครับ หอมแก้มพี่อืมชื่นใจ ไปไปที่รักไปทำอะไรต่อกันแล้วตามสบายเลยค่ะขอบคุณนะครับ เห็นไหม โอ้โหแล้วมันเล่นยางหลังกูแตก มันเล่นยางหลังกูแตก เห็นไหม แปลกๆที่รักพี่น่ารักจังครับเออต้องการดิ ไปแล้วพี่ผม เข้าคันเป็นบ้าละ เฮ้ยเยอะไป เอ้า ไม่มีใครสามารถฆ่าชายผู้นี้ได้นอกจากตัวเขาเอง <laughs> ระเบิดอะไรไม่ออกจากมือกูอีกแล้ว ทำไมเธอไม่ติดเขาเหมือนที่ระเบิดมันติดมือเขาแบบแต่แก้เธอฮะเขาอยากให้เธอติดเขาแบบนี้นะ เข้าใจไหม
กูผิดอะไรเนี่ย
ว่างๆก็พักผ่อนนะพี่ เองจะรั่วแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> น้องโปร่งใส ไอ้ที่ผมเอามาให้ดูแล้วทุกคนไม่เห็นนั่นก็เพราะว่าผมไม่มีแฟน <laughs> เสียใจทำอะไรตลกละ มันน่าคิดถึงแต่เธออยู่ลำไป อยากชวนเธอมามาเป็นเจ้าของของหัวใจเธอเธอยังไม่มีใครให้จอง อยากตื่นมาเจอตอนเช้าตรู่อยากเต้นกับเธอยามเมื่อสายอยากจับมือเธอเมื่อตอนบ่ายเป็นแฟนเธอ อยากดูละครตอนหัวค่ำ ก็อยากร้องกันเสมอแค่เธอ เห็นใจ ได้โปรดเธอช่วยทักเธอแฟนให้ที ขอให้คนคนนี้ อยู่ข้างกาย ฉันรักจริงนะสาบาน ให้ฟ้าลงจันทร์หากว่าฉันทำเธอเสียใจ โปรดกรุณาสักที ให้หัวใจดวงนี้มันมีความสุขล้น สักทีได้ไหม ก็หัวใจ ถึงใบ รู้ไหมให้เธอผู้เดียวในสามโลก